สบายดี LT Vision ท่านทองลุนเผย ลาวพร้อมขยายความร่วมมือกับเวียดนาม ท่านทองลุนศรีสุริตประธานประเทศลาวได้กล่าวว่าท่านจะร่วมงานกับนายเหงียนสวงฟุกประธานาธิบดีประเทศเวียดนามอย่างใกล้ชิดเพื่อผลักดันความสัมพันธ์เชิงร่วมมือและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างทั้งสองประเทศสู่ระดับที่สูงขึ้นหนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทม์ครับได้รายงานว่าท่านทองลุนสนทนาโทรศัพท์กับท่านฟุกซึ่งได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีโดยสภาแห่งชาติของเวียดนามเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยท่านทองลุนได้แสดงความยินดีและแสดงความเชื่อมั่นว่าประเทศเวียดนามภายใต้การนำของท่านฟุกจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรวมถึงมีบทบาทในเวทีระดับภูมิภาคและเวทีระดับโลกเพิ่มขึ้น ท่านทองลุนยังได้กล่าวครับว่าความสัมพันธ์และความร่วมมือมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างลาวและก็เวียดนามจะอย่างลากลึกและเจริญอย่างงอกงามภายใต้การนำของท่านฟุก กระทรวงการต่างประเทศของลาวยังได้ระบุครับว่าท่านทองลุนและท่านฟุกชื่นชมความร่วมมือระดับทวิภาคีในอดีตพร้อมส่งเสริมการเยี่ยมเยือนของคณะผู้แทนระดับสูงและผลักดันการบังคับใช้ข้อตกลงหลายฉบับที่ลงนามโดยผู้นำของทั้งสองประเทศต่อไป นอกจากนี้ครับท่านทองลุนยังเชิญท่านฟุกเดินทางมาเยือนประเทศลาวในเวลาที่เหมาะสมอีกด้วย ทั้งนี้ครับเวียงจันทร์ไทม์ครับยังได้ระบุว่าเวียดนามเป็นผู้ลงทุนต่างชาติรายใหญ่อันดับ 3 ในลาวรองจากจีนและไทยโดยเมื่อนับถึงเดือนธันวาปี 2020 การลงทุนของเวียดนามในลาวมีมูลค่ากว่า 4.1 พันล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 1.28 แสนล้านบาท แล้วพบกันใหม่กับ LT Vision ในครั้งหน้า สบายดี